สวัสดีครับ นี้ทางร้านนะครับ มีกล้องวงจรปิดไร้สายนะครับ Wi-Fi Smart Camera ตัวนี้นะฮะ ให้ดูรอบๆนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่นะครับ คือบางท่านก็นะครับ มีปัญหาเรื่องการติดกล้องนะครับ วงจรปิดไร้สายนะครับนะฮะนี่มาดูด้านในกันนะครับ จะเป็นกล้องลักษณะนี้นะฮะสองเสาอากาศนะครับ กันแดด กันฝนนะครับ outdoor indoor ได้หมดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ข้อดีของมันนะครับ มันใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ซิมการ์ดก็คือซิมโทรศัพท์นะครับ สี่จี ห้าจี นะครับ รองรับหมดนะฮะ หรือว่าบางท่านที่บ้านมี Wi-Fi ก็ใช้ได้เลย ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือไม่ต้องง้อ Wi-Fi ครับ เพียงท่านมีลูกค้ามีสายไฟต่อให้มันนะครับ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ต่ออะแดปเตอร์เท่านั้นเองครับ ติดตั้งในสวนในไร่นะครับ ไว้ดูขโมยได้ ถ้าตามห้างเนี่ยครับ เราขอโทร เอ่อ เราเตอร์ Wi-Fi ทีต้องมี ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย แต่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ซื้อตัวนี้ตัวเดียว ซิมการ์ดรายเดือน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมีตัวเปิดแบบนี้นะครับนะฮะไขน็อตเปิดตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะ กันแดด กันฝน กันน้ำ กันได้ทุกอย่างนะครับ ติดตั้ง outdoor indoor ได้เลยนะครับครับ เราจะเปิดกันให้ดูนะครับ ว่าภายในเป็นยังไงนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เรามาดูข้างในกัน ซิมการ์ดอย่างที่ผมบอกครับ สี่จี นะครับ ห้าจี ได้หมดนะครับ ใช้ซิมขนาดนี้นะครับ ขนาดนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ข้อดีของมันก็คือบนห้างอย่างเงี้ยครับ ไปขอ router Wi-Fi ทีก็สี่ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันขึ้นโทษทีนะครับ ไทยอยู่ห้างก็รู้ แต่ถ้าเรามีกล้องตัวนี้นะครับ ทีเดียวอยู่เลย ใช้ซิมการ์ดเอานะครับ เสร็จแล้วเราใส่อย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะฮะ บางที่นะครับ เป็นกล้องลักษณะคล้ายกันแต่ว่า ลูกค้าต้องดูนะครับว่าใส่ซิมได้หรือเปล่าบางที่ตัวเหมือนกันแต่ว่ารับแค่สัญญาณ Wi-Fi นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า สี่จี ตรงนี้นะฮะ สี่จี ห้าจี ได้หมดนะครับ สายตัวนี้ นะครับเป็นสายแลนนะครับ ตัวนี้ต่อกับอะแดปเตอร์ นะครับ เดี๋ยวผมลองต่ออะแดปเตอร์ให้ดู นะครับ เห็นไหมฮะไฟก็จะเป็นลักษณะนี้ นะฮะ ด้านบนก็จะเป็นช่องใส่ Memory Card
System starting up.
แล้วก็ปุ่ม Reset นะครับอยู่ข้างๆกันตัวนี้มีฝาปิดกันน้ำนะฮะ
Connecting, please wait.
เขาก็ประมวลผลอย่างนี้ครับ ลูกค้าก็โหลดแอปพลิเคชันมานะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ซี นะครับ ไอ ซี ซี I แล้วก็ C แล้วก็ S double E นะครับ ตัวนี้ นะฮะ พอโหลดเข้ามาแล้วนะครับ ลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะฮะ ก็จะเข้ามาหน้านี้ นะฮะ หน้านี้ อันนี้ เป็นลักษณะ ที่ติดแล้วอยู่ตำบลห้างเซ็นทรัลนะครับ แอร์พอร์ตเชียงใหม่ ตัวนี้ณเวลานี้ก็คือ นะครับ เที่ยงคืนสามสิบเจ็ดนาทีนะฮะ นี่คือติดตั้งแล้ว เนี่ยลูกค้าเห็นไหม ชัดมากครับ กลางคืนจะเป็นขาวดำ เพราะมันมืดสนิทในห้างนี้เขาปิดไฟมืดสนิท
Connect network successfully.
นะครับ นะฮะ อันนี้ผมติดไว้สองตัว อันนี้ที่บ้านตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู นะครับ ที่บ้านก็เป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมขยับ